เคารพ ตามที่ผมฟัง จากสื่อ พูดง่ายๆว่า คุณธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตร ไปหลังจากการเข้าประชุม ทานข้าวมันเป็นโรงอาหารที่เปิด แต่ทำไมคุณศรีสุวรรณจึงโยงแบบนั้น มันก็เหมือนคำว่าไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกัน ก่อนที่คุณจะร้อง ในอดีต ประมาณเดือนเศษ เขาก็ไปร้องยุบพรรคเพื่อไทย ผมกับทนายอั๋นก็ไปยื่นร้องคัดค้าน ผมจึงขอให้ท่านด้วยความเคารพ ไม่ว่าคุณจะไปร้องด้วยจุดประสงค์ที่อ้างคำว่าประชาธิปไตยหรือหน้าที่ วงเล็บหรือรับจ้างใครมา นี่คือคำถามของลุงศักดิ์ ผมก็จะให้ทนายอั๋นพร้อมกับผมไปคัดค้านทุกจุด บรรดานักร้องทั้งหลาย เดี๋ยวเห็นกัน
ไปคัดค้านคุณศรีสุวรรณนี้ใช้วิธีการไหนครับยื่นคัดค้าน
ยื่นหนังสือคัดค้านต่อกกต.
คืออย่างนี้นะครับ ผมเรียนแบบนี้นะครับว่าที่มาของผมทนายอันเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของความที่เห็นต่างกับคุณศรีสุวรรณมาแต่ตอนแรกนะครับโดยวิธีการของผมก็คือการไปยื่นร้องคัดค้านสมัยที่คุณสนธิยาสวัสดีและคุณศรีสุวรรณไปยื่นร้องสี่แยกปากหวานกลุ่มนักร้อง4คนเนี่ยนะฮะ คุณนศเดี่ยวอุดมเดี่ยว13อะไรเงี้ยผมไปยื่นร้องคัดค้านมองว่าเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องไร้สาระไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผมใช้วิธีการในการไปยื่นร้องคัดค้านแต่ลุงศักดิ์แกมีวิธีการของเขานะครับก็เอาโอเคนะครับเรื่องนั้นผ่านมาแล้ว วันจันทร์นะครับถ้าคุณศรีสุวรรณไปยื่นผมก็เตรียมนะครับเดี๋ยวเตรียมคำร้องไปยื่นคัดค้านโดยใช้กลไกเหมือนที่คุณศรีสุวรรณทำนั่นแหละก็คือกลไกผ่านช่องทางทางกฎหมายนะครับ
ลุงศักดิ์ยืนยันได้ไหมครับว่าวิธีการหลังจากนี้จะเป็นการยื่นคัดค้าน
เช่นเดียวเช่นเดียว เช่นเดียวเช่นเดียวเช่นเดียว
ใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้
ด้วยความเคารพลุงศักดิ์ใช่ว่าเป็นคน hardcore นะ ลุงศักดิ์เป็นคนแบบสันติวิธีมากแต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็คือคนลุงศักดิ์เป็นคน no name เราจะหาช่องทางแบบไหนอย่างไรในการนำเสนอต่อบรรดานักร้อง เราไม่มีหนทาง จำเป็นเราต้องคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อเปิดประเด็นให้เราไปร้องแต่ที่ลุงศักดิ์ทำ เป็นเงินของลุงศักดิ์ทั้งหมด ไม่มีนักการเมืองท่านใดมายุ่งเกี่ยวแม้กระทั่งการแลนลี่ช่วงสงกรานต์11 วัน ไปยังภาคตะวันออกยังภาคอีสานโดยเงินลุงศักดิ์แลนลี่เลือกฝ่ายประชาธิปไตยโดยเงินลุงศักดิ์เองทั้งนั้น เพราะลุงศักดิ์63แล้วไม่ช้าก็ตายแล้วอยากเห็นบ้านเมืองนี้มีคำว่าประชาธิปไตยที่สดสวยเพื่ออนาคตลูกหลานส่วนคนสูงอายุทั้งหลาย ด้วยความเคารพเถิดครับ เราไปวางแบบแปลนว่าควรจะเผากันวัดไหนดีกว่า ควรยกให้ประเทศนี้แก่คนรุ่นใหม่แค่4 ปีสามารถพิสูจน์คนรุ่นใหม่ได้ทันที ขอบคุณมากครับ
คือถ้าไปแล้วยืนยันนะถ้าผมไปด้วยห้ามตีนะ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี ถ้าแต่งตัวแบบนี้ไม่ตีนะฮะจะปล่อยให้เขาตี
ถ้าเจอลุงศรีสุวรรณนี่จะเข้าไปคุยแบบเจรจาโดย
คุย แต่จริงๆแล้วลุงจะไม่อยากคุยเพราะอยู่ในศาลลุงก็ไม่คุยแล้ว
ครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับมันควรที่จะมีเวทีในการที่ผมกับคุณศรีสุวรรณได้พูดคุยกันนะครับอย่างที่บอกว่าผมเองลุงศักดิ์หรือลุงทศพลเนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะออกไปรายการทีวีพร้อมกัน3คนนะครับผมอยากมีเวที
นะครับ วอยวะติดตามนะ FC ผมก็ติดตามนะ
ผมอยากมีเวทีนะครับอยากมีเวทีในการพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณเพราะเรา3คนนะครับเป็นหัวอกเดียวกันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเพียงแต่เลือกใช้วิธีการคนละแบบแค่นั้นเองนะครับคุณศรีสุวรรณความจริง ผมอยากมีเวทีในการพูดคุยกับศรีสุวรรณว่าคุณร้องแบบนี้ทำไมอะไรต่างๆมีสาเหตุอะไรมาน่าจะมีเวทีในการพูดคุยกันนะครับเผื่อมีโอกาส
ต้องเปิดอกและพูดความคิดความเป็นจริงอ่ะอย่าโกหกตัวเองเท่านั้นเองครับขอบคุณมากครับสื่อทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
เนมยุ